ทำ overnight oats สตรอเบอรี่ครีมชีสกันค่ะ สูตรนี้คืออร่อยนัวมาก เริ่มจากเอาสตรอเบอรี่มาหั่นเป็นรูปหัวใจก่อนนะคะ จากนั้นก็ผสมโยเกิร์ตค่ะ ใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตนะคะ ใส่ไปในปริมาณที่ต้องการค่ะแล้วก็ตามด้วยครีมชีส ถ้าใส่เยอะก็จะเปรี้ยวหน่อยนะคะ แต่จะมีความมันๆนัวๆ วันนี้เราเลยจะใส่น้ำผึ้งเพิ่มความหวานนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยโยเกิร์ตครีมชีสที่ผสมไว้ค่ะ เกลี่ยเกลี่ยให้เนียน แนะนำให้ใช้ช้อนเล็กนะคะ จะได้เกลี่ยง่ายค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยผลไม้ของเราเลยค่ะ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ และวันนี้เราจะเพิ่มแครกเกอร์ข้าวโอ๊ตนะคะ ใครจะใช้แครกเกอร์แบบปกติก็ได้ เพิ่มความหอมกรุบๆแบบชีสเค้กแล้วเราก็จะใส่ข้าวโอ๊ตเพิ่มไปด้วยนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยโยเกิร์ตของเราค่ะ ใส่โปะไปด้านบน แล้วก็ใช้ช้อนเล็กอันเดิมเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยค่อยๆเกลี่ยนะคะ เพื่อที่จะได้หน้าแบบเนียนๆเลยค่ะ ก็ตามด้วยแยมสตรอเบอรี่หรือราสเบอรี่ก็ได้นะคะ ที่จะได้ตกแต่งด้านบนเหมือนสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ จากนั้นก็ใช้ไม้ปลายแหลมเขี่ยเขี่ยนิดหน่อย แล้วก็โปะด้วยสตรอเบอรี่รูปหัวใจที่เราหั่นไว้เลยค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ เพื่อที่จะนำไปแช่ตู้เย็น เป็นช่องธรรมดานะคะ อย่างน้อย 1 คืน ตอนเช้าเปิดออกมาอันนี้เป็นวันที่ 2 นะคะ วันแรกตักกินไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่าวันที่ 2 จะเนื้อแน่นกว่าค่ะ ตักออกมาจะเซ็ตตัวได้ดีกว่านะคะ กล่องนี้ปริมาณ 900 ml ค่ะ ปกติเราก็จะแบ่งกินเป็น 3 วันนะคะ ส่วนตัวจะชอบกินมื้อเช้าค่ะ ใครจะกินมื้อไหนก็ได้นะคะ รอบนี้ก็คือจะมีกลิ่นหอมของแครกเกอร์ด้วย จะมีความกรุบๆนิดๆ ลองทำตามกันได้นะคะ